สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
นานมากคุณพ่อบอกว่ามันไม่ได้ไม่ได้ไปไลฟ์สดนานมาก
โอ้ไม่ได้ไลฟ์สดมาเกือบปีแล้วนะเนี่ย
อันนี้ เอาเหรอฮะ
นี่บิ๊กมาคนแรกเลยนะเนี่ย
ช่วงเอ้าช่วงหนึ่งเห็นคุณพ่อไลฟ์ตลอดเนาะไลฟ์กับศิลปิน
<laughs> ครับ ครับ ที่ผ่านมาศิลปินเข้ามานี่
ตลอด
ผมจับมานั่งไลฟ์ตลอด
อืมเอาเดี๋ยวไปแชร์ก่อน
แต่ช่วงหลังนี่ ชักขยันมากเกินไปหน่อย ไม่ได้ไลฟ์เลย
ใครเข้ามาแล้วแชร์ก่อนนะคะวันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรกันนะอุ้ยหน้าสวยมากวันนี้แบบไม่ได้แต่งหน้าเลย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวแชร์กันพี่น้อง
ครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็เสียงเป็นยังไงบ้างครับ มีปัญหาไหมครับ
แชร์ลองผิดค่าย
วันนี้ก็ถือว่าวันดีวันหนึ่งนะครับ เมื่อคืนเจอบิ๊กที่งานไคอ้อของบอสโจเขา
ครับ
นะครับ นะก็ฝากไคอ้อซะเลย
ฝากใครว่าเลยสนุกไหมคุณพ่อสนุกไหมฮะผมยังไม่ดูเลย
นะ โอ้โห ผมยอมรับเลยนะฮะ หลายหลายสิบปีนี้ผมไม่เคยไปนั่งดูหนังไทยนะฮะ ที่ได้จบเรื่องนะ
ครับ
เมื่อคืนดูไคอ้อเนี่ย ไม่ได้ลุกไปไหนเลย
อืม
มันเป็นหนังที่ตื่นเต้นชวนติดตามตลอด
ลุกไม่ได้เลย
นะครับ เมื่อไม่
ปกติคุณพ่อบอกว่าดูหนังเป็นคนดูหนังไม่ค่อยจบคุณพ่อบอกแต่ว่าเรื่องนี้จบ
ดูจนจบเป็นเรื่องแรกเลยนะเนี่ย
โห
หนังไทยเรื่องแรกที่ว่าดูจนจบ
แสดงว่าสนุก
หนังหนังตื่นเต้นมากนะ
ปกติคุณพ่อปกติคุณพ่อนี่ดูขึ้นเรื่องคุณพ่อก็ไปละกลับบ้านละ
ครับ ส่วนมากจะดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้
<laughs> อืม
ขี้เกียจดูละไม่ไหวละกลับละ แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่ดูจนจบเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะ
อืม ครับ
รีบเข้าไปกลัวจะดูตอนต้นไม่ทัน ไปนั่งรอ
ทันไหมคุณพ่อทัน
โอ้ยไปนั่งรอต้องเกือบครึ่งชั่วโมง
เอาไปก่อน
ไปไปก่อนหมู่เลย
ไปก่อนหมู่
<laughs> ฝากเพื่อนๆนะครับ ไคอ้อไม่ผิดหวังจริงๆ เป็นหนังที่น่าติดตามแล้วก็น่าดูตลอดทั้งเรื่องเลยนะ
ครับ
นะครับ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ฉายวันแรก สิบเจ็ด ทุกโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์
อุ้ยไปดูดีกว่าพรุ่งนี้เซ็นทรัลขอนแก่น
<laughs> ยังบอกบอสโจ
คุณแซมไปดูไหมพรุ่งนี้
ยังบอกบอสโจเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปตีตั๋วคนแรกเลยดูไคอ้อเนี่ย
สวัสดีนะครับคนเข้ามาแล้วเจ็ดร้อยคนแล้วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ไม่เคยดูหนังผีจะกลัวไหมนะพะนะ
ไม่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 หนังนี่น่ากลัวแต่นะหนังน่าติดตามอ่ะ
น่ากลัวไหมคุณพ่อ อืม
มันตื่นเต้นชวนดูตลอด
อืม
แบบว่าลุกไม่ไม่ลุกจากเก้าอี้ไม่ได้เลย เพราะว่ากลัวจะขัดตอนมันมีจุด
คือมีมีจุด มีจุดสนใจตลอดเวลา
ครับครับ
ใครเข้ามาแล้วเสียงชัดไหมครับคุณเหมียวอืม เทสอยู่ข้างนอกชัดมากพี่น้องมื้อนี้มานะครับผมมา happy birthday คุณพ่อย้อนหลังเพราะว่ารอบอันวันเกิดคุณพ่อนั่น บ่ได้มา อืม
ครับ จริงๆก็ปีนี้เป็นครบรอบหนุ่ม
เต็มหนุ่มเต็มเป็นหนุ่มเต็มตัว
เป็นหนุ่มเป็นหนุ่มเต็มตัวก็เลยจัดพิเศษนิดนึง
อืม
<laughs> เพราะปกติจะจัดแบบธรรมดาไม่บอกกล่าวกับใครนะฮะ
ครับ
ใครรู้ก็มาจำได้ก็มาจำไม่ได้ก็ไม่ต้องมา
ทุกปีต้องต้องมีตุ้งแช่ตุ้งแช่ตลอดนะครับวันเกิดคุณพ่อ
ครับ สิงโตมังกรนะฮะชอบเป็นการชอบส่วนตัว
อืม อืม
แล้วก็งานแห่เทียนที่เพิ่งผ่านมาก็เป็นขบวนยาวเหยียดเลย
อืม
นะครับ สิงโตสองตัวสามตัว สิงโตนี่เกือบสิบแต่ว่ามังกรนี่สี่คณะ นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นเทียนพระราชทานของฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะฮะ
อืม
ที่ที่นี้ที่เราไปทอดถวายที่วัดสะพานเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ดีใจครับที่บิ๊กมาเยี่ยม
โอ้ยคุณดูตั้งหนึ่งพันสองร้อย
เยี่ยมยามถึงท็อปไลน์นะครับ
ครับผมวันนี้มามาหาคุณพ่อพี่น้อง บริมามันเกิดเกิดมามันย้อนหลังเอา <laughs>
เพื่อนๆมีอะไรจะพูดคุยกับบิ๊กนะครับ ก็ถามถ่ายกันเข้ามาได้นะครับ
มาบอกอีพ่อเขาน้ำเพราะว่าอันมาเอาศิลปินทับไล่ไปยวนอันวงโตเกียวเนาะก็ต้องมาบอกคุณพ่อเนาะไม่มาบอกมาบอกมันกับว่าคือก็เลยเดินทางมาเองเสียงอีกหนึ่งคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อเสียงคอยเนี่ยเหตุผลต้องใช้ไมค์นะแต่ว่าดูเสียงผมสิ
เสียงเสียงเบาอะ <laughs> เสียงผมจะเบา
แบบหูแตกมาก
เสียงจะเบา นะครับ
เสียงเสียงมันออกมาจากทำไมพี่พี่เหมียว
ก็ ครับ
โอเคไม่มันมันมันจะมันจะเข้านี่ไหมมันจะเออมันสะท้อน
ครับ
อืม
ก็บิ๊กก็ก็ดีใจนะที่บิ๊กเห็นความ
ครับ ครับ
สำคัญแล้วก็เห็น
ครับ
ศิลปินท็อปไลน์ของเรานะครับ ก็ติ๊กดอกรักดวงมาลานี่ก็
ในฐานะที่เป็นต้นสังกัดนะครับอันนี้มาพูดถึงเรื่องของแม่ติ๊กกับดวงมาลาบางคนก็ถามว่าเอ้าย้ายสังกัดแล้วหรออะไรอย่างนี้หรือว่าแบบว่าไปอยู่ค่ายใหม่แล้วหรอจริงๆแล้วเดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนพูดเองเลยครับ
ครับ <laughs> ก็ทำด้วยกันนะครับ บิ๊กก็ เอาติ๊กเนี่ยไปร่วมวงโตเกียวมิวสิกในฤดูกาลที่จะเปิดใหม่นี้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากจะดูโตเกียวก็ได้ดอกรักดวงมาลาไปด้วย
ครับ
ถ้าพูดถึงดอกรักเนี่ยอยู่กับผมตั้งแต่แรก นานมากเลย
ประมาณกี่ปีแล้วคุณพ่อ
โอ้โห ตั้งแต่แกแกยังเป็นนักร้องอยู่วงอื่นนะฮะ
อืม
ทำกันมาน่ะนานมากเป็นผมว่า
อืมอืม
เป็นสิบปีอะ
ครับ
เป็นสิบปี
อืม
แล้วก็มีเพลงดังหลายเพลงอยู่
อืม
เป็นสิบเหมือนกันนะครับ
อันนี้เปิดไม่เลยมาเปิดแล้วมาเนี่ย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ๋อมันมันมันก็ไม่ได้ยินหรอ
<laughs> ก็ก็ดีใจครับที่บิ๊กเห็นความสำคัญของดอกรักดวงมาลา
ครับ
ที่คิดว่าจะไปช่วย เสริมช่วยสนับสนุนส่วนขาดของวงโตเกียวได้นะครับ
ครับ เขาเรียกว่ามาประดับเอาดาวใหญ่ดาวของจริงมาประดับนะครับพี่น้องซึ่งซึ่ง แม่ติ๊กดอกรักดวงมาลาเนี่ยก็ยังเป็นศิลปินในสังกัดของท็อปไลน์เดอะมันเหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า แม่ติ๊กก็ไปร่วมสร้างสรรค์ออกวงด้วยในในฤดูกาลที่จะถึงนี้หมายความว่าไม่ได้ไม่ได้ไปไหนนะครับแม่ติ๊กยังอยู่กับคุณพ่อทางห้างเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงแค่ว่าไปร่วมวงแล้วก็ไปเป็น partner ในการผลงาน นะครับคุณพ่อก็อนุญาตตอนแรกก็โทรมาคุณพ่อจะอนุญาตไหมนะศิลปินแม่ดอกรักก็คือเป็นเป็นตัวเป้งของท็อปท็อปไลน์เลยเพราะว่าผลงานของแม่ก็คือดังเกือบแทบแทบทุกเพลงผมแล้วแล้วตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเพื่อนจะให้ไปบ่ล่ะพี่น้องคุณพ่อเพื่อนจะปล่อยให้ไปบ่ล่ะไปออกวงออกหยังแต่คุณพ่อก็ให้ไปแล้วแม่ติ๊กบวกกับแม่ติ๊กก็อยากไปด้วย
ครับ ครับครับ
พอดีพอดีเพราะจริงๆแล้วแกบอกว่าแกบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะหลายวง อ่าไม่อยากไปเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของแม่ติ๊กอ่ะแกเป็นศิลปินเอ่อออกเป็นทางศิลปินออกงานรับงานเดี่ยวมากๆช่วงหลังๆมาเนาะ
ครับรับเชิญอยู่
งานวงใหญ่ก็เคยทำแต่แกแกแกว่ามันมันเหนื่อย
เคยเปิดวงเองเคยเปิดวงช่วงสมัยที่เพลงดังใหม่ๆใช่ไหมไปเปิดวงเอง
อืม อืม อืม
เมื่อก่อนก็ไปขึ้นวงคนอื่นอยู่
อื
นะครับตอนหลังก็เปิดวงเอง
ม มีละพี่น้องบางคนบางคนเพิ่งเข้ามา เอฟ ซี โตเกียวนะครับผมใครไม่รู้จักว่าเออนี่คือใครอันนี้คือคุณพ่อในห้างทวีชัยคือเจ้าของค่ายท็อปไลน์หรือบริษัทท็อปไลน์เดมอนนะครับผมซึ่ง หลายผลงานเพลงมากๆบางคนฟังเพลงแต่ไม่เคยเห็นเจ้าของอ่าบริษัทนี่เลยของแท้พี่น้อง หมอลำบานกับคุณจากคุณแน่แม่บัวพันธุ์แม่ยางนี่เพลง อันยามอยู่กับพัวอย่าโทรมาห้าแล้วกันนี่เจ้าของต้นสังกัดพยุนี
ครับ ลิขสิทธิ์เพลงท็อปไลน์นี่หมื่นกว่าเพลงนะเรามีลิขสิทธิ์อยู่หมื่นกว่าเพลงนะ
โอ้โหเยอะมาก อืม
ที่เราทำเองนะฮะเฉพาะที่ทำเอง
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำใส่หน้าน้องเนี่ยนี่ก็เจ้าของหรือเจ้าของต้นสังกัดอืมเพลงแม่ติ๊กก็แทบเพลงเนาะ
ครับ แม่ห้างมหาเสน่ห์แล้วตอนก็ใช่ครับ
แม่ห้างมาเสน่ห์ก็คุณของคุณพ่อ
ติ๊กนี่เพลงดังเยอะนะเยอะมากเลยตั้งแต่
อืม
โหยอะไรเนาะเยอะแยะไปหมด
เพราะคุณ ของฝากดวงใจทานตะวันของพ่อสมจิตก็ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสมจิตก็ใช่
ฝากดวงใจ
เฉลิมพลก็ใช่หมดนะฮะเฉลิมพล
อืม
สมัยก่อนนี่ผมอยู่ตั้งแต่อาจารย์นพดลดวงพรแต่สมัยนั้นเป็นตลก
เอฟ ซี เจ้านายค่ะพนะ
อ่าครับสวัสดีครับ
ครับตอนแรกมี เอฟซี หลายตัวนี่คนตัวนี้คนดูสองพันสวัสดีนะครับสองพันท่านที่รับรับชมอยู่
ครับ มีอะไรอยากจะคุยกับ
ถามเข้ามา
บิ๊กนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับ
เนี่ย วันนี้มามาบอกมากล่าวเพราะว่าคุณพ่ออ่าปีนี้คุณพ่ออนุญาตให้แม่แม่ดอกรักไปรวมวงน้ำพี่น้องแต่ว่าย้ำนะไม่ได้ไม่ได้ย้ายสังกัดนะค่ายโตเกียวก็อันเดียวกันกับทัพไลน์แหละพี่น้องก็เป็นค่ายลูกอันนี้ค่ายพ่ออันนี้ของคุณพ่อ
ครับ ครับ
อันนี้ของคุณลูกมีอย่างกับเบิ้งแง่
บิ๊ก ก็เหมือนลูกหลานนะฮะ <laughs> เห็นกันมาตั้งแต่หนุ่มน้อย
เบบี
<laughs> นะครับ
อาจารย์ตั้มนครินทร์สวัสดีคุณพ่อในห้างทวีชัยจ้า
อ่า อาจารย์ตั้มเมื่อคืนก็เจอกันอยู่ในบ้านครับ
เหรอฮะแกแต่งเพลงดีเนาะ
โอ้ยดีมากเลยอาจารย์ตั้มนี่
ติดตามเฟซคุณพ่อแล้วนะคะตอนนี้
ครับ ครับ
ตัวจริงนายห้างยังดูดีอยู่นะคะ
เป็นหนุ่มแล้วครับปีนี้หนุ่มเต็มตัว
ปีนี้เท่าไหร่แล้วฮะ
<laughs> น่าจะย่างยี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ย
แข็งแรงมากผมยังคิดว่าถ้าเกิดผมอายุเท่าคุณอ่าคุณพ่อนี่สีแข็งแรงคือเพื่อนบอกเพื่อนยังยางไป
เจ็ดสิบสองแล้วนะปีนี้อะ
โอ้ย เจ็ดสิบสองถ้าแบบว่าบ้านเราเนาะพี่น้อง
ยังเป็นหนุ่มอยู่หนุ่มอยู่
นอนอยู่เตียงแล้วเคี้ยวหมักบัมบัมแล้วอันนี้เจ็ดสิบสองยังไปออกงานอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคุณพ่อกับเปิดฤดูกาลของคอนเสิร์ตโตเกียวนะครับเดือนตุลาเดี๋ยวคุณพ่อไปเปิดงานแน่นอน
ครับ
พี่น้องเจอ
ครับ
แน่นอนตัวจริงแน่นอน
ปีนี้ก็เรียกว่าใครจ้างโตเกียวไปนี่
คุ้มมากพ่อ
โอ้คุ้มสุดคุ้ม ซื้อซื้อหนึ่งได้ถึงสองนะครับ
ใครก็ถาม ใครก็ถามว่า เอามาได้ยังไงเอาไปได้ยังไงแล้วแกไปได้ยังไง
อ่า ครับ
ทุกคนงงไปหมด เพราะว่าไม่เคยไม่เห็นแม่ติ๊กไปขึ้นที่ไหนไง
ครับครับบิ๊กก็มาโทรมาพ่อ ผมจะเอา พี่ติ๊กไปขึ้นวงเอาไปเลยยกให้เลย
อืม
ครับมีมีอะไรเพื่อนๆมีอะไรที่จะคุยกับ บิ๊กนะครับก็ทักทายเข้ามานะครับ
เอฟซีบอสบิ๊กสุขสันต์วันเกิดในห้างนะคะ
ครับ
ก็ต้องมานั่งให้น่ะนางหน้าใสอยู่เลย คุณพ่อใช้ใช้อะไรไหมครับครีมใช้อะไรไหมฮะดูแลตัวยังไงครับ
ไม่มีฮะผม
อายุสิบสอง
ไม่มีไม่มีกินไม่ได้ทากันแดดเท่านั้นเองคือหน้าผมเนี่ยจะหลังๆนี่จะแพ้แดดมาก
ไม่ได้ทาอะไรเลย อ๋อ อืม
พอถูกแดดนิดเดียวหน้าแดงก่ำเลยยังกับคนกินกินเหล้ามา
อืม อืม
ก็เลยมีทาครีมกันแดดแค่นั้นเองอะครับ
อืม
ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะกินยาอะไรดีหรืออะไรบอกไม่มี
พ่อ เจ็ดสิบสองพี่น้องเมื่อหนาเราใส่ก็ข่อยอีกพี่น้องข่อยยี่สิบห้าปีข่อยข่อยว่าหมองมันผีเขาอยู่นี่ไปแต่ง
โอ้ย
หน้าสดผีเข้ามากตอนนี้ดีนะที่องค์ปู่อยู่ข้างหลังก็เลยไม่ผีมันยังไม่เข้ามากเท่าไหร่วันนี้ ทำสิ่งที่ถูกต้องที่ควรแล้วค่ะ จริงๆเราก็มาจริงๆเราก็แบบว่าตั้งแต่มาอยู่มาอยู่เมืองไทยก็ค่ายที่เราได้มาเห็นใหญ่โตก็ที่นี่แหละครับได้เข้ามาเพราะว่าเขาก็ร้องเพลงค่ายเพื่อนมาตลอดมูจะอาจจะร้องเพลงเพื่อนตลอดแหละมูจะมูจากซื้อของทับไล่หน่อยไปเปิดเบิ้งใน YouTube โอ้ยหลักหมื่นเพลง
ครับ
โอ้โห
โอ้โหบิ๊กเชื่อไหมว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์กับใคร
อืมอ่าแล้วค่ายอื่นฟ้องกันสนั่นไหวเราไม่เคยฟ้องเหรอฮะ
ทุก ก็ไม่เคยฟ้องเลยนะเนี่ยตอนนี้นับหนึ่งถึงร้อยอยู่นะเนี่ย
พูดนับนานอยู่นะคุณพ่อ
ครับ
นับนานอย่างร้อยหนึ่งอ่ะคนอื่นเขาแบบ
ทุกวันนี้คนที่ละเมิดลิขสิทธิ์ผมที่เก็บหลักฐานฝ่ายกฎหมายฝ่ายลิขสิทธิ์ที่กฎหมายเก็บหลักฐานมันนะ
ครับ ครับ
สามพันกว่าเกือบสี่พันคน
อืม
ถ้าจะฟ้องนะฮะ
ครับ
เราก็เอาหน้าหลับหูหลับตาให้ข้างหนึ่ง ก็ฝากศิลปินทุกท่านด้วยแล้วกันถ้าใช้เพลงเท่าไหร่เยอะๆก็ช่วยซื้อลิขสิทธิ์บ้างนะฮะ
ซื้อโลดพี่น้องผลงานเพิ่นหลายคุ้มอยู่ดอก
คิด คิดถูกอยู่แล้วถูกกว่าคนอื่นเยอะ
อืม
นะครับ เพราะเพลงเราก็เยอะด้วยนะครับ
ขอให้นายห้างสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณครับ
หน้าตาเหมือนคุณพ่อเลยน้องบิ๊กประสัน เจ้าก็เสียข่อยคือผู้นั้นเนอกข่อยได้ชุดอันกับแม่อันแม่ ดอกลากกับว่าข่อยขึ้นอันแม่อันแม่ดอกลากมื่อนี้มาอยู่ข้างคุณพ่อกับว่าคือคุณพ่อ อ่าบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์เนี่ยก่อตั้งมากี่ปีแล้วคุณพ่อ
ปีนี้สามสิบหกปี
สามสิบหกปีเยอะ
สามสิบหกปี
บางคนอาจจะอ่าบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าทำไมถึงทำไมถึงมีคำว่าท็อปไลน์ไดมอนด์ขึ้นมาอยู่ดีๆทำไมถึงได้เป็นบริษัทค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ครับ
คือก่อนจะเปิด Top Line Music เนี่ยนะ ผมก็ ทำงานอยู่บริษัท อี เอ็ม ไอ ประเทศไทยจำกัดนะอีเอ็มไอ
อี เอ็ม ไอ ต้องบางบางคนงงว่าอะไรคือ อี เอ็ม ไอ
อี เอ็ม ไอ คือเป็นบริษัทฝรั่งนะฮะที่มาเปิดสาขาที่เมืองไทย
อืม อื
ก็ทำเพลงฝรั่งเป็นหลักเพราะว่าเขามีลิขสิทธิ์เพลงฝรั่งของเขาเอง
ม อ๋อ
ทีนี้พอมาอยู่เมืองไทยอ่ะตอนหลังๆก็มาทำพวกเพลงชาตรีพวกสุชาติชวางกูล
ครับ
ชลัดเฟื่องอารมณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยแฮมเมอร์อะไรต่ออะไรเนี่ย
อืม ครับ
ก็อยู่ อี เอ็ม ไอ มาหลายปีอยู่เกือบสิบปี
อืม
นะครับผมก็ดูแลเรื่องการทำเพลงบ้างสั่งเพลงฝรั่งมาขายบ้างแต่ผมรู้จักเพลงฝรั่งเยอะมากเลยนะเนี่ย
ครับ
เพราะว่า อยู่ อี เอ็ม ไอ นี่เพลงฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ตั้งแต่ The Beatles เอยอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ
เกิดไม่ทันเลย
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็มีบริษัทโลต้าผู้บริหารบริษัทโลต้า ก็มาชวนผมมาเปิดบริษัท
อืม
โดยที่เป็นนายทุนให้
ครับ
แล้วก็ให้หุ้นลมผมในการบริหารงาน
อืม
ก็เลยมาเปิดบริษัท Music Line นะครับ
มิวสิกไลน์
ก็ทำอยู่หลายปี Music Line ตอนนั้นก็มามี อาจารย์เพชรพินทองอย่างนี้พุ่มพวงอย่างนี้ก็พุ่มพวงนี่ก็เริ่มตั้งแต่สมัย Music Line นะครับ
พุ่มพวงก็คุณพ่อก็ได้มีโอกาสได้ดูแล
พุ่มพวงก็อยู่อยู่อยู่กับผมจนจนวินาทีสุดท้ายพุ่มพวงทั้งหมดนะฮะเพลงเพลงพุ่มพวงนี่อยู่ผมเกือบหมดนะฮะ
พุ่มพวงด้วย อืม โอ
อยู่ที่ท็อปไลน์เกือบห้มด
งั้นเราก็ร้องเพลงพุ่มพวงได้เลยนะฮะ
นะครับ ทีนี้มันมีปัญหานิดเดียวอ่ะหลายๆเพลงครูลบบุรีรัตน์เนี่ย
<laughs> อืม
แกเอาไปขายอีกบริษัทหนึ่ง กลายเป็นว่าเพลงไหนที่แกขายไปเราก็มีลิขสิทธิ์ดนตรีทำดนตรีเท่านั้นเองกับเสียงร้อง
อืม อืม
ลิขสิทธิ์เพลงก็ไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งที่แกไปขายแกก็ไม่ได้บอกผม
แต่จริงๆแล้วก็แทบทุกเพลงเนาะของของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
แม่พุ่มพวงอยู่ที่นี่เกือบหมดนะเพลงเพลงดังๆอยู่ที่นี่เกือบหมด
อืม ของแม่นกน้อยก็อยู่ที่ที่นี่ไหมฮะ
นะครับ นกน้อยอยู่ที่นี่หมดนะครับ
ถ้าใครถ้าใครอยากติดตามสีอีสานก็จะรู้ว่าป้ายท็อปไลน์ก็คือเมืองเกิ้งมากนะฮะเมืองเกิ้งอยู่หลังเวทีตลอดเวลา
ครับ บานเย็นเฉลิมพลมาลาคาพวกนี้อยู่ทั้งนั้นนะทุกพวกนี้อยู่ที่ท็อปไลน์ทั้งนั้น
อืม ค่ายเพลงที่ดังกว่าสามทศวรรษจ้าเขาบอกถูกต้องแล้วจ้า
สามสิบหกปีละ
อืม
แป๊บเดียวเองเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ผมยี่ห้าอันนี้ค่ายเพลงโอ้ค่ายเพลงอยู่ผมเกิดไม่ทันค่ายเพลงเลยพี่น้อง อืมสามสิบหก
สามสิบหกปี
อืม
ตั้งแต่เด็กเป็นหนุ่มแล้ว
นะฮะเป็นคนจิตใจดีมากๆค่ะ ก็ ไม่เคยฟ้องใครไม่เคยฟ้องลิขสิทธิ์ <laughs> แต่กับที่อื่นเขาก็ฟ้องกันสนั่นไหวนะจ๊ะ
ครับ
แต่คุณพ่อเราก็ปล่อยร้องไปเลยแต่ว่า
คือคือบางคนบางคนอย่างนี้อย่างอย่างบางวงบางอะไรที่รถแห่อะไรก็แล้วแต่ที่เอาเพลงผมไปร้องนะฮะ
เรา อืม ครับ
ก็มีฟ้องบ้างนะอันนี้อันนี้พูดตรงๆว่าแต่ก่อนที่จะฟ้องเนี่ยนะฮะ
อืม ก็นับอยู่
เราให้ ฝ่ายขายเนี่ยโทรไปขายก่อน
อืม
ก็โทรไปบอกว่าเนี่ยวงคุณเล่นเพลงของบริษัทนะยังไงก็ช่วยมาซื้อหน่อย
อืม
ส่วนมากซื้อ พอเราโทรไปเนี่ยเขาก็มาซื้อ
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยหมื่นสองพันบาทเอง
ครับ
ถูกมากเล่นได้ทุกเพลงหมื่นกว่าเพลงเนี่ยนะฮะ เราโทรไปสองรอบสามรอบแต่มีส่วนน้อยที่ไม่ซื้อ บางคนท้าให้มาจับด้วยซ้ำ <laughs> อันนั้นอ่ะเราถึงดำเนินการ
อันนั้นควร
ครับ
ควรจะดำเนินการแล้วครับ
แต่ว่าก่อนที่จะดำเนินการเนี่ยเราโทรไปขายหลายรอบนะบอกว่าเพลงคุณคุณเล่นเพลงเราอยู่นะ
<laughs> อืม
นะครับไม่ไม่ไม่ได้โหดร้ายนะครับ
อืม
แล้วก็ราคาถูกมากปีละเดือนละ หนึ่งพัน เฉลี่ยแล้ว
อืม
เราเล่นได้ทุกเพลงนะครับ บางบริษัทเนี่ยเขาคิดเป็นเพลงนะเพลงละสามหมื่นเลยนะเนี่ย
ครับ อืม
นี่เราหมื่นกว่าเพลงเนี่ย หมื่นสองเองต่อปี
อืม
ถูกมากๆอยู่แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝากดอกรัก ให้ให้
ฝากแฟนๆด้วย
น้องบิ๊กลูกบิ๊กช่วย
คุณพ่อจะได้สบายใจเพราะดอกรักก็คือลูกของคุณพ่อนะครับแล้วต้องดูแล support ลูกของคุณพ่อให้ได้นะครับคุณแม่ดอกรักก็เป็นลูกบ้านท็อปไลน์นะครับฝากนายห้างเอ็นดูลูกไก่ค่ายโตเกียวด้วยนะจ๊ะคุณพ่อ
ก็เหมือนลูกเหมือนหลานกันนะครับโตเกียวบิ๊ก
เพลงเฉลิมพลมาลาคำ ให้น้องยูริลองหน่อยได้ครับเดี๋ยวผมจะให้น้องลองจริงๆแล้วผมก็คุณพ่อก็ให้ร้องหมดทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ หาเพลงเพลงผมนี่บอกบอกบิ๊กแล้ว
หมื่นเพลงจ้า เยอะมากก็ไม่ไม่เหมือนนั่นไงหรอกคุณสามสิบหกปีไม่รู้ใครใครมาตั้งแต่รุ่นผู้พวงมาถึงปัจจุบันนี้ แมนเบิร์ดพี่น้อง ไม่ห้างมาเสน่ห์ที่พวกเจ้าพากันเต้นนี่กับยูเนียเนี่ยนี่นะลิขสิทธิ์แต่ก็ฝากถึงเนาะว่าเออซื้อกันหน่อยเพราะยังไงมันก็ไม่ได้แพงหรอกร้องทั้งปีบวกกับอีกหนึ่งหมื่นเพลงร้องไปเลยจ้าร้องจนห้างแตก ค่าลิขสิทธิ์ถูกมากเขาบอก
ครับครับคิดถูกครับเมื่อเรา ไม่ได้คิดแพงแบบธุรกิจเต็มร้อยอะนะก็เข้าใจกันนะผม
ยืดหยุ่นมาได้นะพ่อนะบางคนไม่มีจริงๆก็ไม่ใช่ว่าใจดำขนาดนั้นพี่น้องก็คุยกันได้
ครับครับ ครับคุยกันได้หมดนะบางคนผ่อนเป็นเดือนก็ยังมีเลยก็เราก็อาย
อืม เอาผ่อนเป็นงวดอย่างนี้เหรอครับ
<laughs> ครับ
มันก็น่ารักดีนะคุณพ่อ
เราก็อารมณ์มารวยหมดนะฮะคือคือไม่ได้ไม่ได้อะไรมากมายนะ
อืม
นะครับ
คุณพ่อเสียงเบาจัง นี่ขนาดใช้ใช้ไมค์แล้วนะพี่ขนาดใช้ไมค์แล้วนะฮะ
ครับเสียงเบาครับผมจะเสียงเบามาก
ก็ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเสียบไมค์ก็อ๋อคือเสียบไมค์นั่งกันสองคนอ๋อคุณพ่อเสียงเบาเป็นคนพูด นำเสียงเป็นเสียงเบาพี่น้อง ในห้างเก็บลิขสิทธิ์ถูกมากเลยค่ะแจ็คกี้ณัฐวัฒน์สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอตัวจริงกับคุณพ่อเด้อพี่น้องเด้อเดือนตุลาเด้อนะครับเปิดวงเดือนตุลาหรืออาจจะก่อนนิดๆหน่อยนะครับจริงๆแล้วคุณพ่อเปิดวงแค่
ครับ
อ่าไปเดินสายเปิดหลายวงเนาะแต่แต่ละวงแต่ละปีเนาะ
ครับไปไปทุกวงนะวงไหนบอกมาเราก็ไปทุกวง
อืม อืม
บางวงบางวงไม่บอกก็ยังไปเลย
<laughs>
<laughs> อาศัยไปกินน้ำกินข้าวฟรี
แล้วก็ไม่บินด้วยบางวันก็นั่งรถไปจากสมัยก่อนเนาะที่ผมเปิดโกดังอะที่คุณพ่อนั่งรถ
ครับ
สีดำไปรถเวียดนามอะนั่งจากกรุงเทพเลยจ้าไปฮอดพุ่นเสร็จแล้วก็นั่งรถกลับ แข็งแรงมาก บอสบิ๊กนะขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตาม Facebook ของคุณพ่อด้วยที่คนเข้ามารับชม สองพัน กว่าท่านนะครับ ต่อไปนี้คุณพ่อต้องไลฟ์สดบ่อยๆด้วย เอฟ ซี จะได้
อ่ะ
ทักทาย
ช่วงช่วงที่ที่ไลฟ์บ่อยๆก็ เอฟ ซี เข้ามาเยอะอยู่
นั่นแหละ
พอหยุดไลฟ์ก็หยุด เอฟ ซี ก็หยุดเลยเหมือนกัน <laughs> ยังไงก็ฝากดอกรักกับบิ๊กด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ
ครับ
ซื้อหนึ่งได้สองนะครับสำหรับโตเกียวมิวสิก
ต้องขอบคุณคุณพ่อด้วยครับที่อนุญาตนะฮะ
ครับ
ทั้งผลงานเพลงแล้วก็แม่ติ๊กด้วยซึ่งแม่ติ๊กก็น่ารักตัวจริงแกก็น่ารัก
ครับ
อืมก็คุยกับแกหรอ พ่อใหญ่มากบ่ล่ะพี่ติ๊กเป็นแม่ติ๊ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรไปคุยกันเด้อเออนั่นเธอคุยไปโทรไปหาพ่อเลยนะสันโทรมากก็ลุ่นอยู่ได้ไหมเนาะ เพราะว่าแม่ติ๊กกับเราเป็นตัวท็อปถือว่าเป็นตัวท็อปนะเพลงแกมักบ่าวรุ่นน้องในใจอยากได้สองคิดฮอดน้องตอนมักแบบโอ้เยอะมาก เพลงมักบ่าวรุ่นน้องน่าจะดังที่สุดในแบบคนภาคหลายๆภาคได้ดีไหมคุณพ่อ มันดังย้อนหลังอ่ะ
คือเพลงเพลงเพลงติ๊กนี่เอ่อก็มีมักมักเบาแล้วก็ในใจอยากได้สองที่ที่แอนเอาไปร้องใหม่นั่นนะ
เป็นเป็น อืม
ครับ
ก็เลยเปี้ยงเลยเนาะ
ครับ
เปี้ยงของคุณแม่ เดี๋ยวปีนี้ก็จะหยิบเพลงหลายๆเพลงของคุณแม่ที่อยู่ในอยู่ในโกดังแผ่นซีดีนี่พี่น้องขออนุญาตนะครับให้มันนี่แผ่นซีดอกซีดีเพิ่นนี่
ครับ
สมัยก่อนใครจะไม่เคยซื้อแผ่นซีดีเท่าไหร่เนาะคนอีสานบ้านเราซื้อเยอะเปิดจนแผ่นไล่ แล้วแผ่นของท็อปไลน์เนี่ยสมัยก่อนก็คือเต็มบ้านหมดทั้งเป็นของเสียงอีสานทั้งของ อย่างเนี้ยชุดตลก
ครับเพชรพินทองเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็ศิลปินก็ดังๆส่วนมาก
เยอะไปหมด อืม
ปอยฝ้ายลูกแพรไหมไทยอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับเฉลิมพลมาลาคำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ฉายาร้านตลอด จริงๆหมอลำลูกทุ่งอีสานที่ที่แบบว่า อ่าดังๆก็อยู่ที่นี่เกือบหมดนะครับ
ครับครับ
ถึงไม่อยู่ก็เคยผ่านมาจากที่นี่กันหลายๆคน ขณะไหมไทยก็
ไหมไทยก็
โอ้โหนางฟ้ายาพิษ
เด็กสร้างเด็ก เด็กสร้างตั้งแต่สมัยอยู่เสียงอีสานนะตั้งแต่เป็นหนุ่มน้อยนั่น
ครับ อืมอันนี้อันนี้พูดเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจบางคนอาจจะไม่เคยดูหรือไม่รู้จักคุณพ่อก็เลยพยายามบอกว่าเออนี่แหละผู้ใดศิลปินใดแน่ที่เคยอยู่หม่องนี้แน่สินะ แต่ว่าเด่นๆกับนางฟ้ายาพิษ สำรอง
ครับ ก็เพลงของเขาลูกลูกแพรไหมไทยก็ดังเยอะนะดังเยอะมาก
เพื่อนเพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
ครับ
อันนี้ก็แม่นี่พี่น้อง
ใช่เรากลมสุดท้าย
ว้ายหวยแม่ดอกรักออกสองสี่
จริงดี
ของเสีย โอ้โหผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเห็นเมื่อ
แล้วแกแล้วแกก็ขยันบอกเลขใช่ด้วยนะ
นี่นี่
นะ
นี่นี่นี่เขาออกแล้ว
โอ้โห
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหวยออก
หรอ เอาธูปมาจุดเร็ว เอาเครื่องมาไหว้
ถูกก็เปล่า
นี่นี่ เอฟ ซี ของ
เขาบอกงูเขียวเข้าบ้านอ่ะงู
แม่แกแม่แกชอบบอกหวย
อืม
โอ้โหมีอยู่ครั้งหนึ่ง
คนอะไร
ไม่น่าเชื่อเลยผมให้ไปออกรายการของใน เก้าสิบอ่ะ
ครับ
ลูกทุ่งสแควร์อะแกพูดบนเวทีเดี๋ยวนั้นเลย เป๊ะเลย
ออก
อื
โอ้โหออกตรงเป๊ะเลยโอ้โหบอกว่าเนี่ยเนี่ยเป็นยิ่งกว่าอาจารย์ใบ้หวยนะเนี่ย
ม เดี๋ยวแล้วเราจะได้หาเพลง
<laughs> ดังเลยนะเนี่ยนะ
เจ้าแม่มือหวยเพลงใหม่เพลงใหม่
จน จนจนบางคนเนี่ยนะจ้างให้ไปโชว์นะแบบว่าให้ไปใบ้หวยด้วยนะ
อืม
ใครมาใครมาดูโชว์จะมีได้ได้เลขเด็ดกลับไปด้วยอะไรอย่างนี้โอ้
อืม
ยิ่งกว่าอาจารย์ใบ้หวยนั่นน่ะดอกรักเนี่ย โอ้โหนั้นใครติดตามวงโตเกียวมิวสิกดอกรักไปนี่สงสัยรวยกันทุกคนเลยทุกงวดเลยนะเนี่ย
เสียงอีสานแผ่นซีดีหลายคักว่าซั่น หลายคักแบบพี่น้องตะกี้มันก็หลายคักอีหลีคุณเรา อ่าตำอะไรอะไรฉายาร้านตลับเด้อไอ้ร้านแผ่นเด้อพี่น้อง
ครับ
เขาเคยเราอะไรที่แบบว่าขายดีที่สุดครับแผ่นซีดี ยุคนั้น
เสียงอีสานนี่ขายดีทุกชุดนะแต่แต่แต่ไม่เคยทะลุเป็นล้าน
ทุกชุด อืม
แต่ถ้าเป็นล้านจริงๆสมัยเป็นเทปนะฮะก็มีหลายชุดอยู่
อืม อืม
ก็มีอย่างสายันนิรันดร
อืม
เนี่ยขายเป็นล้านม้วน
ร้านม้วน
แล้วก็มีอ้อยใจแดนอีสานเนี่ยขายเป็นล้านม้วน
อื
นะครับ
ม ก็จะได้สารนี่โอ้ก็เพลงอัน
พวก
ผัวฉันหายเลยแต่ไปเช็คใส่แดกใส่แดกเช็ค
ครับ ก็เป็นพวกเพลงเมดเล่เพลงสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ปั๊บ เกิดไม่ทันม้วนนะพี่น้องผมมันเกิดไม่ทันม้วนนะฮะ งูเขียวขึ้นรถบ้าน แกออกจริง
งูเขียวเข้าบ้าน
ๆเข้าบ้านเหรอเอาเข้าบ้านอ๋อ
โอ้ ผมเพิ่งดูเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนกลับไปเปิดเปิดไล่ดูเอ้า ติ๊กให้ให้หวยอีกแล้ว
อืม
โอ้ถูกจริงๆเหรอ
หวยหวยออกหรือยังคะ
เดี๋ยวคืนนี้แกก็มาไลฟ์สดอีกเห็นไหม
เอาหวยออกแล้วยังอ่ะต้อง
ออกแล้ว น่าจะออกแล้วนะถ้า เอฟ ซี พูดแบบนี้
ออกแล้วออกแล้ว
อ๋อเอฟนี่ดูจาก เอฟ ซี บอกว่าออก
ใช่นี่อ่านจาก เอฟ ซี พิมพ์มาบอก
ทำไมหน้าเหมือนในห้างจังคะ
ครับ
เอากระลูกไส้เพิ่นนอกกระสีคือเพื่อนเพื่อนตัวพี่น้อง ลูกบ่ได้ลูกบ่ได้เบงออกมาลูกบ่ได้ออกมากับซ้ำลูกหรอกพี่น้อง ได้ไหม <laughs> อยู่ใกล้ใครก็ให้บอกว่าหน้าเหมือนคนนั้น เพื่อนก็ผู้ดีก็รอ เจ้าแม่ดอกรักเขาบอก เดี๋ยวแม่แม่ดอกรักก็จะมีออกเพลงใหม่ใช่ไหมครับคุณพ่อ
ครับครับเอาเสร็จละก็เดี๋ยวกำลังจะ
รอติดตาม
ครับครับเร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวของบิ๊กจะไปทำใหม่ก็ทำด้วยกันช่วยกันทำไม่มีปัญหานะครับ
ครับ ไม่มีปัญหาพี่น้องก็ก็ยังยังชัดเจนแล้วก็บอกด้วยว่าเออบางบางเพจบางข่าวไปลงเนาะเราก็อยากบอกเออบแมนเดอร์ไม่ใช่เดอร์ก็คือ แม่แม่ดอกรักก็ยังอยู่ที่นี่เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่า
ครับครับ
ร่วมสร้างสาร
ครับ
เอออันนี้ใครพออันนี้บ้านใหญ่อันนั้นบ้านน้อยโตเกียวคือบ้านน้อยอันนี้คือบ้านใหญ่ อืมอันนี้เป็นไอ้ท็อปไลน์คือบ้านใหญ่
มีคนบอกให้บอสบิ๊กเอาแว่นมาใส่
อยู่บนหัวครับ มันเป็นไรหรอครับมันมันตามมันตูบเหรอไม่อยากใส่แว่นกลัวแบบว่ามันไม่สุภาพก็ต้องเปิดเตียงที่เราใส่แว่นทั้งบ้านเพราะวันนี้บริแต่งหน้าพี่น้อง หน้าโซด มาเจอคุณพ่อได้หน้าขาวก็ข่อยพี่น้องที่ละ เจ็ดสิบสอง ฉันเจ็ดสองเป็นยังไงเนี่ย
ไม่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 เคยจะถูกแดดเพราะหลังๆนี่พอแพ้แดดแล้วก็เลยหลบ
อืม
พอมีแดดมากๆนี่ต้องหลบ นะครับไม่งั้นหน้าแดงก่ำเลยแดงแบบแดงจริงเลยนะไม่ใช่แดงธรรมดา
ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ด้วยนะครับในช่องทาง YouTube นะคุณพ่อเนาะช่องทาง
ครับ
YouTube ช่องทางแฟนเพจกับเพลงใหม่ๆกับศิลปิน
ก็มีของเอมอภัสราจะ ลง YouTube พรุ่งนี้นะฮะเพลงใหม่นะครับ
เพลงอันนี้ใช่เพลงไหน
เนี่ยเพลงเนี้ย อันเนี้ย
อ๋อ พรุ่งนี้ฝากเพลงใหม่ด้วยชมรมสาว
ครับ มักเด้ง
มักเด้ง
<laughs> เอมอภัสรานะครับ
ชมรมสาวมักเด้งเอมอภัสรานะครับพรุ่งนี้จะออกเพลงใหม่แล้วอุ้ย
ครับ ยังไงก็เข้าไปชมกันหน่อยนะครับ
เรียบเรียงโดยอาจารย์สวัสดิ์สารคามนั่นนี่พี่น้อง มานะครับมาฟังพรุ่งนี้เพลงใหม่ของ คุณพี่เอภัสรานะครับน้องนี่ฮักแต่อายหลายคักดอกอีลี สำลีลาวดีนางฮักเลวตะนั่นนี่นะจ๊ะ เพลงไม่สิออกแล้ว
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้ช่อง Top Line Music Official ครับ
อ่ะคนนี้ก็อยู่นี่เหรอคุณพ่อ คนนี้ก็ทำอยู่นี่เหรอเพลงนี้
ท็อปนารากรก็อยู่ที่นี่ทำเพลงให้อยู่
อื ม
ท็อปบอย
ไอออกไปยังนี่
เพลงนี้ออกไปละ
อืม คุณท็อปฉันเห็นเธอแล้วคุณท็อปท็อปนารากรฉันเห็นเธอแล้ววันนี้น่ะ ฟ้าเมืองเกิ้งมากอยู่ในแผ่นซีดี อยากมีโอกาสออกแผ่นซีดีจัง <laughs> พี่ลองตีนเป็น
นี่ทำโปรโมทตอนนั้นนะไม่ได้ขายสมัยนี้ครับ
อืม พอทำ อืมสมัยนี้ก็ยังแต่ผมก็ยังเห็นคนขายเหมือนเดิมเลย
ขายนะพวกก๊อป
ตามปั๊มปตทอะไรเงี้ย
ก๊อปปี้นะพวกแผ่นปลอมที่มันมันไม่เยอะแล้วก็
อืม บักขี่เมาฮักสาวขี่ตั๋ว โอเคนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยเราผมจะเดินทางไปสนามบินแล้วก็ยังไงก็ต้องขอบคุณแล้วก็อวยพรให้คุณพ่อมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงให้ผู้ใดย้อนหลังแล้วก็
ครับครับ ครับ
เมตตาลูกๆค่ายโตเกียวด้วยนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ฝาก
ครับ
เอฟ ซี ติดตาม ช่องทาง Facebook ของคุณพ่อด้วยอัปเดตทุกวันนะครับ
ครับ Top Line Music Official ครับ
อืม
แล้วก็ขอบคุณบิ๊กมากที่
ครับ
อุตส่าห์ มาอวยพรวันเกิดย้อนหลังนะครับ ก็ฝากลูกหลานนะครับบิ๊กรวยท็อปไลน์ก็รวยเหมือนกัน
สาธุ
<laughs> ก็ฝากดอกรัก
ให้ไว้คือพ่ออันนี้คือต้นแบบคนรวยพี่น้อง
ฝากดอกรักดวงมาลากับทางโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวจะพยายามมาไลฟ์สด
ต้องครับไม่พยายามไลฟ์เลยครับคุณพ่อทุกวัน
<laughs> โอเค
เอฟ ซี ได้เข้ามาติดตาม
<laughs> ครับ
บ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับ